แมนเชสเตอร์ซิตี้จี้จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเหลือแค่ สอง แต้มจะส่งผลต่ออาร์เซนอลในคืนนี้มากน้อยแค่ไหน และเชลซีกับลิเวอร์พูลจะคว้า สาม แต้มได้ตามเป้า หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับ ใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นเลยนะ เริ่มที่ซิตี้เมื่อคืนแล้วกันครับ เป็นอีกหนึ่งนัดที่พวกเขาทำให้แฟนบอลหายใจไม่ทั่วท้องแบบไม่จำเป็นอีกแล้ว เหมือนนัดที่แล้วครับอุตส่าห์นำ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกทุกอย่างควรจะจบ สุดท้ายโดนตีมา สองสอง และกว่าจะชนะได้ต้องรอยังนาที เก้าสิบ เมื่อคืนนี้นำ สามศูนย์ <laughs> แล้วมันควรจะจบได้แล้วสุดท้ายโดนตีตื้นมาในครึ่งแรกนะครับโดนแล้วอุตส่าห์ยิงไปถึง ห้าหนึ่ง นาที เจ็ดสิบ ก็ยังอุตส่าห์นำอยู่ ห้าต่อสอง แต่สุดท้ายพวกเขายังต้องมาหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ดีหลังจากที่โดนตีมา สี่ต่อห้า คือเมื่อคืนนี้นะครับคือมันดีอยู่แล้วครับการยิง ห้า ประตูและเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยยิง หนึ่งร้อย ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague มันมีเรื่องดีๆเยอะมากแต่เกมรับแม่งมีปัญหาจริงๆครับแต่ละนัดที่ผ่านมา สี่ นัด สิบ ลูกแล้วนะครับคือมันไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเหมือนกันนะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับเกมรับแต่ไม่เป็นไรครับแก้กันต่อไปการชนะเมื่อคืนนี้และจี้อาร์เซนอลเหลือ สอง แต้มอย่างน้อยก็โยนความกดดันให้อาร์เซนอลได้ไม่มากก็น้อย ทีนี้ไปที่อาร์เซนอลบ้างครับที่จะเตะคืนนี้ เอาจริงๆนะถ้าวันนี้เป็นเกมเยือนผมมองว่าการเยือนเบรนท์ฟอร์ดอาจจะทำให้อาร์เซนอลสะดุดถึงขั้นเสมอหรือแพ้ได้นะครับแต่เมื่อเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมไม่ต้องไปสนใจว่านักเตะคนไหนเจ็บบ้างครับผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดเก่งแค่ในบ้านตัวเองพอไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียม อ่าก็จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนะคืนนี้อาร์เซนอลจะทิ้งซิตี้ไป ห้า แต้มเหมือนเดิมนะครับต่อด้วยเชลซีกับการเยือนลีดยูไนเต็ดแม้ในเกมล่าสุดเชลซีจะเสมออาร์เซนอลมานะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าพวกเขาเสมอได้โดยทั้งทั้งที่เหลือ สิบ คนและอยู่ในมุมที่ชนะได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เชลซีหลังจากที่ไม่ไม่แพ้ใครมา หกเจ็ด นัดเนี่ยความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับวันนี้แม้จะเป็นเกมเยือนผมเชื่อว่าลีดยูไนเต็ดดีไม่พอจะทำให้เชลซีสะดุดได้เชลซีก็จะคว้า สาม แต้มสำคัญได้เช่นกันครับปิดท้ายที่หงแดงลิเวอร์พูลครับความมั่นใจน่าจะกลับมาพอสมควรหลังจากที่เกมล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ สองศูนย์ แบบไม่เสียประตูด้วยนะวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ <laughs> ก็ต้องไม่ลืมนะว่าการเล่นในบ้านช่วงหลังๆก็ไม่ได้ขังอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นโอกาสแก้ตัวต่อหน้าเดอะคล็อปและผมเชื่อว่านะครับแม้จะเจอซันเดอร์แลนด์ที่เล่นด้วยยากหรือเป็นมีเป็นทีมที่เหนียวแน่นอ่ะแต่พอได้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์แล้วกลับมาพร้อมกับความมั่นใจที่มากขึ้น ผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะไม่พลาดครับคืออย่างแย่ที่สุดเลยนะให้แย่ที่สุดวันนี้ไม่มีคาบ้านครับอาจจะมองมุมเสมอได้แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะใช้ความพยายามจนเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้สำเร็จวันนี้เชื่อว่าทั้งอาร์เซนอลเชลซีและลิเวอร์พูลจะคว้าสามแต้มได้ทั้งหมดครับเห็นด้วยเห็นต่างยังไงคอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ